สวัสดีค่ะ อันนี้มาเปิดคลิปด้วยหน้าสดๆเลยนะเพื่อนๆ อย่าตกใจป้าเซมนะคะ วันนี้ป้าเซมก็จะมาทำคลิปการแต่งหน้าสไตล์ป้าเซมนะคะ ก็คือแต่งหน้าให้ดูเยาว์วัยนะคะเพื่อนๆ ก็ก็คือเป็นแนวทางสไตล์ป้าเซมนะห้าสิบ ห้าสิบอัพนะคะเพื่อนๆทุกคน อันนี้ก็คือหน้าสดนะคะ ป้าเซมก็ทาครีมแล้วนะคะครีมป้าเซมก็ใช้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆใช้พรเนี่ยค่ะ พร ตอนกลางวันนะคะ หน้าป้าเซมก็จะมีฝ้านิดหน่อยเพราะว่าทอดถั่วแล้วแก๊สมันมันแรงมากเลยค่ะไอ้ป้าเซมซื้อแก๊สใหม่ค่ะมันแรงมากป้าเซมก็ทากันฝ้านะคะ แต่บางทีมันก็ไม่พอไงแต่ป้าเซมก็พยายามอยู่นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือหน้าสดเลยนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันเลยนะคะ เผื่อใครจะ <laughs> เป็นแนวทางได้นะคะเพื่อนๆห้าสิบอัพนะคะป้าเซมก็ใช้ ใช้แป้งของอ่าอันเนี้ยค่ะเซเว่นอีเลฟเว่นป้าเซมจะเป็นแนวแบบว่า ซื้ออะไรไม่แพงมากค่ะเพื่อนๆงกก็ว่าได้นะ แต่ก่อนใช้แบบว่าอันแพงๆสองสามร้อยอย่างเงี้ยเป็นพันไม่เคยใช้นะเพื่อนๆ อันนี้เจ็ดสิบเก้าบาทในเซเว่นอีเลฟเว่นนะทุกคนเนี่ยของมิสทีนใช้ดีมากเลยนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะแต่งหน้ากันนะคะเพื่อนๆนะป้าเซมก็จะง่ายๆนะคะเพื่อนๆทุกคน เราก็ให้ครีมมัน ให้ครีมมันแห้งก่อนนะคะเพื่อนๆ คุณลุงก็แอบดูอยู่นะ ลุงบอกว่าโอ้โหแต่งหน้าโชว์เลยเหรอป้าเซมไม่ค่อยพิถีรีตองเท่าไหร่นะทุกคนนะ อย่างลูกสาวเขาก็จะต้องมีแบบรองพื้น มีแบบ มีแบบปัดปัดอะไรเงี้ยป้าเซมเป็นแนวแบบว่าง่ายๆเอาไวๆค่ะ โอเคอย่างเรียบอย่างก็จะประมาณนี้ค่ะ แป้งนี้มันก็ใช้ดีนะเพื่อนๆ มันเนียนอะไปหาซื้อได้ตามเซเว่นนะเพื่อนๆ นะ เสร็จแล้วนะ ต่อไปก็เป็นการเขียนคิ้วนะทุกคน ป้าเซมไม่ได้สักนะ ป้าเซมก็ใช้ เนี่ยดินสอเขียนคิ้วธรรมดาเนี่ยค่ะ ตามตลาดนัด สิบบาท ป้าเซมก็ไม่ใช่กูรูนะเพื่อนๆนะ แต่ว่าเราก็ แต่งสไตล์ตามบ้านๆนะทุกคนนะ แต่ถ้าสักคิ้วมันก็ดีนะเพื่อนๆ เราไม่ต้องมาเสียเวลาวาดนะ ป้าเซมก็อยากไปนะ แต่ลืมทุกทีเลยอะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ โอเคอย่าง โอเคอย่าง โอเคแล้วนะ แล้วป้าเซมก็ ทาด้วยตา นี่ป้าเซมก็ไปซื้อตลาดนัดมา น้องแถวบ้านขาย สวยอยู่ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ ป้าเซมไม่ค่อยเน้นยี่ห้อนะ เอาที่แบบสีที่ตัวเองชอบ ป้าเซมก็ซื้อ อันนี้รู้สึกจะ เก้าสิบเก้า บาท มันมีที่บัชออนด้วยทุกคนเนี่ย สวยดี ของยี่ห้ออะไร Pocket Pocket Candy Pocket Candy สีมันสวยนะ อันนี้ป้าเซมก็เอาทาตานะ ป้าเซมก็ใช้มือเนี่ยแหละ เพื่อนๆ ใช้มือ เราต้องทำแบบไวๆทุกคน เพราะว่า ลุงรอ แล้วเราก็ทามาตรงสันจมูกด้วยนะ มันจะได้ดูโด่งๆ เนี่ย เพราะเราไม่ได้ทำศัลยกรรมใช่ไหม เราก็ไล่ๆออกมา มันจะได้มีเงาอ่ะ มันจะได้โด่งๆ เนี่ยก็จะประมาณเนี้ย มันมีไอ้นี่ด้วยนะเพื่อนๆป้าเซมแต่ แต่ก่อนอะป้าเซมต้องใช้ทุกวันเลยนะ แล้วก็กรีดอายไลเนอร์ด้วย แต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนเราเริ่มแก่นะ <laughs> เราเริ่มมีอายุเราก็เลยแบบขี้เกียจด้วย แล้วเราอยู่แถวชาวบ้านชาวบ้านอะเราไม่ได้อยู่ในเมืองอะไรเงี้ย เราคนเขาไม่ค่อยแต่งกันนะ แต่ตอนอยู่พัทยาแล้วเราต้องแข่งสวยกับสาวๆอะ เราก็ต้องอายไลเนอร์ด้วย <laughs> ผอกผอมอะไรเงี้ย อันนี้เราอยู่ต่างจังหวัดอะ ก็มีแต่ชาวบ้านชาวบ้าน แค่นี้คนก็จะแบบ โอ้ยป้าเซมสวยเชียว ก็จะประมาณเนี้ยเพื่อนๆ อันนี้ก็ ซื้อร้านน้องเหมือนกัน กันน้ำได้นะ ใครขยันทำมากินแล้วก็สนับสนุนนะเพื่อนๆนะ น้องเขาก็ก็ทำงาน น้องก็อายุประมาณสามสิบถึงเปล่าไม่รู้ ทำงานโรงพยาบาลด้วย เป็นประชาสัมพันธ์ พอเสาร์อาทิตย์ก็ขายเครื่องสำอางเพื่อนๆ ถนนคนเดิน ชาลีมันเห่า มันออกกำลังกายเพื่อนๆ เมื่อเช้ามันขี้เกียจตื่น ฝนมันตกอะ แล้วก็ปัดปัดล่าง ปัดล่างเสร็จแล้วก็ปัดขึ้นข้างบนนะเพื่อนๆมัน แต่ป้าเซมเป็นคนแบบว่าขนตาน้อยอ่ะ มันก็จะไม่ค่อย มองเห็นนะ แต่ลูกลูกสาวโชคดีนะ เขาขนตาเยอะ เขาลูกสาวกับลูกชายอ่ะขนตาเยอะ เขาเหมือนพ่อเขาอ่ะ ป้าเซมเป็นคนแบบขนตาน้อยเหมือนยายอ่ะ ยายจ๋าก็ขนตาน้อย เราก็เอาพอประมาณนะเพื่อนๆนะ เนี่ย ทีนี้เราก็ ทาด้วยลิปสติกเอาสีแดงนะ วันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมเพื่อนๆ ลิปสติกนี้ก็เหมือนจะเป็นของมิสทีนนะทุกคน ป้าเซมชอบยี่ห้อมิสทีนนะ <laughs> บางคนอาจจะไม่รู้จัก มันก็จะเป็นสีด้านๆนะเพื่อนๆนะ เราก็จะเป็นแนวจะถูกจะแพงกับแดงเข้าไว้ เห็นไหม <laughs> ประมาณนี้ค่ะ แค่นี้สวยละ ป่ะ
Hein? C'est bon.
สวยยัง
สวย
<laughs> ลุงบอกสวยแล้ว ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราก็เซ็ตผม อันนี้ป้าเซมก็เอาผมรวบให้เรียบร้อย <laughs> แล้วเราก็ใส่ตุ้มหูแล้วเพื่อนๆลุงรอเนี่ย ลุงคงว่าอีกนานไหมเนี่ย <laughs> นี่ โอเคยัง เราก็เป็นสวยแบบสไตล์ห้าสิบอัพนะเพื่อนๆนะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปแบบว่าชิลๆนะเพื่อนๆนะ เผื่อใครแบบว่าไปแต่งหน้าตามป้าเซมได้นะคะ สวยแบบเบาๆนะคะห้าสิบอัพนะคะ บ๊ายบายนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ลุงก็ดีขึ้นเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆนะ อันนี้เดี๋ยวป้าเซมจะเข้าไปในเมืองกันค่ะ